ว่าไงจ๊ะที่รัก
นี่คุณจะทำอะไรฉันอะ
ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ เดินไป
มึงเสือกมากนะใช่ไหม
ยายดาว นี่แกไปไหนมา
เฮ้ย ฉันลืมคืนเสื้อให้พี่เขาอะ นั่งไหนดีอะพี่ฟ้า พี่โอ๊ต พี่ฟ้า ฉันได้เจอพี่เขาแล้วอะ
น้ำค่ะ
ขอบใจ ร้านดูกว้างขวางเนี้ย
พี่ฟ้า ฉันกับเขา เราคงไม่ใช่เนื้อคู่กันแล้วแหละ
เออ ไม่เป็นไรนะดาว ถ้ามันไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ แต่ถ้ามันจะใช่ ก็คือใช่ แกอย่าคิดมากนะ
พี่ฟ้า ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
หายหัวไปเลยนะคะพี่ชายสุดหล่อ
ฉันก็มีงานต้องทำ มีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะ ว่าแต่แกเหอะ ไม่เห็นพาเจ้าโบ๊ทไปบ้านบ้างเลย แม่บ่นคิดถึงกันแล้ว
ช่วงนี้หนูยุ่งๆอะค่ะ หนูเพิ่งเปิดร้านใหม่ด้วย อ่ะพี่โอ๊ต ฝากบอกแม่ด้วยละกันนะถ้าเกิดหนูว่างแล้วหนูจะเข้าไปหาแม่
เออ เดี๋ยวบอกให้ แล้วเป็นไง เจ้าโบ๊ทสบายดี
สบายดีค่ะ ว่าแต่พี่เถอะ เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีฮะ อายุก็ปูนนี้แล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้รีบเนี่ย ฉันอยู่แบบนี้ฉันก็สบายดี ฉันไม่ได้แสวงหา เพราะฉันคิดว่าถ้าถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวเนื้อคู่ก็มาเองเนี่ย
จ้าพี่ชายสุดหล่ออืมรอไปเหอะเนื้อคู่น่ะระวังแก่มากกว่านี้นะไม่มีใครเอาอยู่เป็นโสดตลอดชีวิตเลยนะ
แกแช่งฉันเหรอ
เปล่า ไม่ได้แช่ง หนูไม่คุยกับพี่เล่าหนูจะไปทำงานก่อนกินให้อร่อยนะคะ ถ้าอยากได้อะไรก็บอกหนูเดี๋ยวหนูทำให้
เออไปเถอะ
ไปแล้วนะ
อืม กาแฟร้านนานี่ก็อร่อยดีเว้ย
เราคงไม่ใช่เนื้อคู่กัน ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ในวันนั้น ฉันยังหวังว่าจะได้เจอพี่อีกสักครั้ง ฉันจะได้คืนเสื้อตัวนี้ให้พี่
เร็วๆสิพี่โอ๊ต
เดี๋ยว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 ไอ้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นา แกพาฉันมาร้านกาแฟทำไม ถ้าฉันอยากกินกาแฟฉันก็กินร้านแกก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องมาร้านนี้เลย
เอานะไม่ต้องพูดมากนั่งนี่ นั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหนูไปสั่งกาแฟให้ ห้ามไปไหนนะเข้าใจไหม
อะไรของมันวะ
พี่โอ๊ตดื่มกาแฟให้ใจเย็นๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นะ ตกลงแกจะบอกฉันได้หรือยังว่าแกพาฉันมาที่นี่ทำไม
ก็พามาเจอเนื้อคู่ไง
เนื้อคู่ โถ่ไอ้บ้าเอ้ย เนื้อคู่มันไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะเว้ยไม่เหมือนเนื้อย่าง อะไรของมันวะ
พี่โอ๊ตคะ
ดาว ดาวมาได้ไงอ่ะ บังเอิญจังเลย
ยีฟ้า
เนี่ยนะ
คิดถึงจังเลย
นา
ยีฟ้า แกหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ยฮะ คิดถึงจังเลยอ่ะไม่ได้เจอกันนาน ไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนไหม
นาแกสบายดีไหม
ฉันสบายดี ฉันแต่งงานมีสามีแล้ว
อืมฉันเคยเห็นแล้วแหละ คือวันนั้นน่ะฉันกับน้องสาวฉันจะมาดื่มกาแฟที่ร้านนี้แล้วก็เห็นแกอยู่กับสามีของแกอะ
สามี อ๋อ ผู้ชายที่แกเห็นน่ะไม่ใช่สามีฉันหรอก นั่นพี่โอ๊ตพี่ชายของฉันเอง เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศได้ไม่นาน ส่วนสามีฉันอะไปสัมมนาต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์เล่า
ฮะ คนที่ฉันเห็นคือพี่โอ๊ตพี่ชายของแกเหรอ ทำไมฉันจำไม่ได้เลยอะ
โอ้ยแกจะไปจำได้ได้ยังไงล่ะ ตอนนั้นอะพี่โอ๊ตทั้งผอมผมยาว ดูดิ ไปอยู่ต่างประเทศสิบกว่าปี อ้วนเป็นหมูเลย นี่อย่าว่าแต่แกจำไม่ได้เลย วันนั้นฉันไปรับพี่โอ๊ตที่สนามบินนะ ฉันยังจำพี่ชายตัวเองไม่ได้เลยจะบอกให้ เออ ว่าแต่แกมาหาฉันมีอะไรอ่ะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ พี่โอ๊ตพี่ชายแกอะเคยช่วยยายดาวน้องสาวของฉันไว้ ตอนนั้นอะยายดาวถูกคนตามจะทำร้ายแล้วพี่โอ๊ตอะก็ช่วยไว้ ยายดาวก็เลยปลื้มพี่โอ๊ตมากเลยแล้วก็หวังว่าสักวันจะได้เจอพี่โอ๊ตอีก แล้ววันนั้นฉันกับยายดาวก็มาที่นี่แล้วก็เห็นแกอยู่กับพี่โอ๊ต ยายดาวก็เลยนอยไปเลยอะ
จริงเหรอฟ้า พี่โอ๊ตยังโสดจ้ะ อายุปูนนี้แล้วยังไม่มีแฟนสักที พี่โอ๊ตบอกว่าถ้าถึงเวลาเดี๋ยวเนื้อคู่ก็มาเองแหละ
นางั้นเอาแบบนี้ไหม แกช่วยนะพี่โอ๊ตให้มาเจอกับยายดาวหน่อยสิ ฉันสงสารน้องสาวฉันอะ
ได้สิ ฉันก็อยากให้พี่โอ๊ตมีแฟนเหมือนกัน
พี่โอ๊ตคะ ฉันเอาเสื้อมาคืนให้พี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฉันดีใจนะคะ ที่ได้เจอพี่อีกครั้งอะ
พี่ก็ดีใจนะ ที่ได้เจอดาวอีกครั้ง
พี่ฟ้าเคยบอกฉันด้วยนะคะ ว่าคนเราอะถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้ว ยังไงสักวันก็ต้องได้เจอกันอีกค่ะ
พี่ก็เชื่อนะ ว่าถ้าถึงเวลา เนื้อคู่ก็จะมาเอง พี่ให้เสื้อตัวนี้กับดาว ให้ดาวเก็บไว้ ให้เสื้อตัวนี้เป็นตัวแทนพี่
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า เราได้เจอกันแล้ว เราจะไม่แคล้วกันอีก พี่เชื่อนะ ว่าเราเป็นเนื้อคู่กัน
ฉันก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
ดาว จากนี้ต่อไป ขอให้พี่ได้เป็นคนดูแลดาว ไปตลอดทั้งชีวิตได้ไหม
ได้สิคะ
ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา วิ่งตามหาเนื้อคู่ให้วุ่นวาย ต่อให้อยู่ใกล้หรือไกล สุดท้ายก็ต้องเจอกันอยู่ดี เพราะคนที่ใช่ จะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ